เตรียมตัวเตรียมตัว อากระปะพร้อม แล้วนี่น้องน้องกระปะจะลงน้ำใช่ไหม กระปะจะลงน้ำ เอาลงเลยลงไป ไว้กระโดดเลย โอ้ย ติดพัดไปแล้วเว้ย เอาเอายืนยืนยืน โอ้ขามันไม่ถึงไง ขาไม่ถึงไง อะไรนะ
ขอขึ้นกับพี่พัด
พัดไม่ขึ้นพัดจะดำน้ำ อ่ะพัดก็ดำน้ำได้ อะไร เอาไปไป เอาแกล้งอะไรลูกอ่ะ โอ้ย <laughs> ก็ตัวมันสั้นน่ะขามันมีแค่เนี้ย ทำเป็นกลัวเหมือนนะ อ่ะไปไปไป อ่ะพัดขึ้นไปแล้ว ขึ้นขึ้น อ่ะเบรกเบรกเบรกก่อนไป ไป ไอ้พุทธไปนู้นแล้วไอ้พุทธอ่ะ หมุนไปนู้นแล้วหมุนนู้นแล้ว เนี่ย
ไม่ร้อน
เดี๋ยวก็ฝนตกแล้วกลับบ้านเลย
ไม่เอา
ฝนตกกลับบ้านเลย ทำไมอ่ะ ทำไมกี้ไม่ได้รู้เลย อะไรจับไว้ มันไม่เป็นไรไปหรอก อ้วนมันแค่ไหลออกไปทะเลเฉยๆเดี๋ยวไปตามเก็บเอาได้ ไป เอาดูแลน้องด้วยนะ ดูแลน้องด้วย ไม่ตีน้ำตีน้ำจับไว้จับไว้ กลัวอะไร โอ้ตายตะแลกลัว พี่พัดดูวิวข้างล่างอะ สวยไหมพาว เออมีรถวิ่งด้วยเหรอ ที่พาวมองเข้ามาแล้วพาวเห็นเนี่ย ไอ้อ้วนเป็นไรอะ เอาจอยคว่ำคว่ำคว่ำ เอาเร็วๆ <laughs> ห่วงยางมันใหญ่ไปเหรอเอาเร็ว เร็วเป็นไง อิ่ม มันเป็นยังไงนะน้ำตรงไหนนะ
ใหญ่มากเลย
หรอ เอา ใครทำ ใครทำวะ อ่าตั้งสติแป๊บ พี่หายไปแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาฟ้องเหรอ มาฟ้องเหรอ
เลย เลย
เป็นไร เป็นไร
โอ้ยป๊าป๊าถ่ายรูปปลาวาน
อ้าวปาวานเป็นไร
ปลาวานอันใหญ่มากไหม
อ๋อ
ใหญ่มาก